สาวไทย U20 ฟอร์มยังร้อนแรง ชนะ 3 นัดรวด ขึ้นนำจ่าฝูง สวัสดีครับ มาพบกับช่างยอดเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะพาไปติดตามการแข่งขันปรินเซสครับ ครั้งที่ 21 วอลเลย์บอลหญิง AVC Challenge ครับ ครั้งที่ 3 นะครับ ปี 2022 ณ ศูนย์กีฬาเทศบาลนครปฐมนะครับ จังหวัดนครปฐม ในวันที่ 26 มิถุนายน 2565 เป็นการแข่งขันในวันที่ 3 นะครับ ทีมชาติไทยชุดอายุต่ำกว่า 20 ปี ลงสนามพบกับทีมชาติอุซเบกิสถานนะครับ ทีมสาวไทยลงสนามมาแล้ว 2 เกม คว้าชัยชนะ 2 นัดรวด มี 6 คะแนนเต็ม ส่วนทางด้านอุซเบกิสถานนะครับ เล่นไป 2 เกมเช่นกันนะครับ แพ้รวด แต่ยังมี 1 คะแนนในมือนะครับ ในเกมวันนี้นะครับ โค้ชเอ็มว่าที่ร้อยตรีธนกิจอินเลี้ยง หัวหน้าโค้ชสาวไทยนะครับ ยังมีปัญหาในการจัดการทีม อัมพาสนสุรัตน์หัวเสาตัวเก่งเจ็บนะครับ และได้ส่งดลพรสินโพ เล่นเป็นมือเซตเช่นเดิม พร้อมด้วยสุชานันท์แน่นอุดร กัญญนัทพลมศรี พิญญดาโต๊ะพ่อ เกวลินเชื้อเมืองพาน อาชิรยาพรกำใจบุญ และธิดารัตน์หมีนพานนะครับ เป็นตัวรับอิสระ ส่วนผลงานในเกมนี้นะครับ สาวไทยยังเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมอย่างต่อเนื่อง แม้ตัวผู้เล่นจะยังไม่พร้อมนะครับ รวมไปถึงในเกมนี้ยังทำเกมลุกได้อย่างดุดันและเกมรับที่ดี อีกทั้งคู่แข่งยังมีข้อผิดพลาด และไทยสามารถเอาชนะไปได้ 3 เซตรวดด้วยคะแนน 25-21 25-16 และ 25-8 นะครับ พิญญดาโต๊ะพ่อนะครับ หัวเสาตัวเก่งทำแต้มสูงสุดในเกมนี้นะครับทำไป 15 คะแนน รองลงมาก็เป็นอชิระยาพรกำใจบุญ 12 คะแนนนะครับ ทีมสาวไทยนะครับ คว้าชัยไปแล้ว 3 เกมรวดมี 9 คะแนน และขึ้นนำเป็นจ่าฝูงนัดต่อไปนะครับ ก็จะลงสนามพบกับมาเลเซียในวันที่ 28 มิถุนายน 2565 เวลา 17 นาฬิกานะครับ ซึ่งแฟนๆวอลเลย์บอลก็สามารถติดตามชมการถ่ายทอดสดกันได้ทางช่อง YouTube TVA Channel นะครับ ก็อันนี้ก็เป็น รายละเอียดที่ช่างยอดนำมาฝากทุกคนนะครับ ก็ขอให้น้องกาฟิลหายเร็วๆนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ช่างยอดก็มีข่าวอัปเดตเพียงเท่านี้นะครับ รบกวนฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารวอลเลย์บอลต่างๆที่ช่างยอดจะอัปเดตให้ฟังทุกวันนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ